ทันแล้วนะสองร้อยสี่ทันพอดีเลยมันเท่ากันเลยนี่หว่าอ๋อเยอะกว่าด้วยอ่าโอเคเยอะกว่านิดนึงพอดีนะฮะ อย่างนี้ถือว่ารอดต้านร้อยไม่รอดต้านร้อยไม่ได้ครับศัตรูมี มีรถ
อุทิศความมืดมิดของเจ้า
รถต้าน แถมศัตรูมีเข้าเป้าด้วยอืม ยากไปยากไปครับ
ข้าจะจบชีวิตอันไร้ค่าของเจ้า พบช่องโหว่
เป็นร่างทดลองของข้า
ต้องการหลับนี่แหละผมว่าชัวร์สุด
จงยอมรับชะตากรรมที่ถูกกำหนด มาร้องเพลง
เวฟหนึ่งก็ใช้รีโอนะการเดทเวฟสองก็ใช้ต้านหลับ
ก้าวแรกสู่ชัยชนะได้เริ่มขึ้นณบัดนี้ จงสัมผัสเพลิงพิโรธของมังกร ก้าวแรกสู่ชัยชนะได้เริ่มขึ้นณบัดนี้
โอเคมันสู้ชิวขึ้นนะ
จงหวั่นเกรง
พอใส่ต้าเดทมาก็ไม่ต้องกังวลอะไรครับค่อยๆนวดไปเหมือนเดิม แล้วก็เล่นในแนวทางเดิมของเราได้เลย
ระวังความมืดเอาไว้ให้ดีล่ะ จงเผยโฉม ตัวตนที่แท้จริง
นี่สี่เป้า
ทุกคน ถอนกำลัง
เป็นวัตถุดิบที่พอใช้ได้เลยนี่
อ่ะ โอเค เมลคีฟื้นนะฮะก็น่าจะพอดี
ดูคำสั่ง
เรียบร้อยนะครับ ผ่านแล้วเวฟหนึ่ง
ยังห่างไกลนักกว่าจะคู่ควรกับคำชื่นชมนักล่าสีขาวเครื่องสังเวยอยู่กับนาง
easy แต่ wave สองเนี่ยเราต้อง
ขอจงมอบพรให้แก่พวกเรา
ผมต้องเก็บคายไว้ว่ะเออเก็บคายบนไว้ เดี๋ยวลองดูนะ เก็บคายบนนะครับ แล้วก็เก็บพายบนไว้ด้วย <laughs> เอาไว้เผื่อนะฮะ
จงดูซะหอกแห่งเพลิง เปลวไฟเอ๋ยจงลุกโชน ด้วยใจที่รวมเป็นหนึ่ง
โอเค เออจริงๆเราใช้ใช้ buff ลดไอ้นี่ได้นะลดเข้าเป้า
ยังห่างไกลนักกว่าจะคู่ควรกับคำชื่นชม
นี่ฮะไม่โดนแล้วไม่โดนดับศูนย์แล้วนะ
ความฝัน แสนน่าเบื่อ
เอ้า แล้วยอนฮีมันตุยได้ไง <laughs> มันโดนคายป่ะมันโดนคายหวดแล้วมันลบ buff
ยังห่างไกลนักกว่าจะคู่ควรกับคำชื่นชม
อ่ะไม่เป็นไร นี่ฮะ
ความฝันแสนน่าเบื่อ
อ๋อมันเพิ่งฟื้นนะฮะเอาเอา
ไปกันเลยมั้ย
เอาพายหวดอีกที
ข้ามองเห็นความตายของเจ้า
เอ้าผมติดหลับด้วยว่ะ ทำไมติดวะ
จงกลายเป็น
ความฝัน
โอเค
จะ
แสน
จบ
รอดูแกหมดลมหายใจก็
น่าเบื่อ
เฮ้ยมันยากตรงไหนครับ มันยากอะไรอ่ะไม่เห็นยากเลย เออเทคเดียวจบ <laughs> เทคเดียวจบโอ้โหนี่ขู่ผมมะเนี่ยเออ ต้านร้อยไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องทำต้านร้อยเอ่อยี่สิบเอ็ดอันนี้น่าจะไม่มีอะไรเนาะ